เรื่องสุขภาพแค่ผ่านมาตรฐาน พอแล้วจริงหรือ แต่ถ้าคุณกำลังมองหาสุขภาพที่ดี คงไม่พอ ที่ RAX Holistic Center โรงพยาบาลรวมใจรัก ด้วยเทคโนโลยี อี ไอ เอส ที่ทันสมัย เราจะทำให้คุณได้รู้จักสุขภาพของตัวเองอย่างลึกซึ้งไปถึงระดับเซลล์ ได้เห็นอดีตและได้รู้อนาคตในทุกๆอวัยวะ ผ่านการตรวจอย่างละเอียด ในทุกๆระบบการทำงานของร่างกาย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของแนวทางการดูแลสุขภาพเฉพาะคุณเท่านั้น ให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนและยืนยาว RAX Holistic Center โรงพยาบาลรวมใจรัก Longevity European Standard